สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับหมวดแฟชั่นรวมคุณผู้หญิงนะคะตัวนี้เป็นงานรวมงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบักราคาค่ะราคา 5,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ 300-350 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณการนะคะ 16 บาทค่ะ เป็นแฟชั่นคุณผู้หญิงนะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดนั่นเองนะคะเอาง่ายๆนะคะเป็นแฟชั่นนะคะเป็นท่อนบนนะคะราคาก็คุ้มนะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
5,500 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยใครที่ตามหางานแฟชั่นค่ะแนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อรวมผ้าแฟชั่นคละแบบอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าและที่สำคัญนะราคา 5,500 บาทได้ไปเลยคุณภาพเกรด A จ้า
ใช่ ค่ะคุณลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนกุดนะคะเป็นครอบไม่เป็นครอบเป็นสายเดียวเป็นแบบว่ามีแขนตุ๊กตามีมาหมดค่ะคุณลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็ไซส์จะอยู่ไซส์ประมาณไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อาจจะมี L มาบ้าง
จ้ะ
พูดถึงไซส์ S ไซส์ M L มาเลย
มาเลย
หรือว่าจะเป็นไซส์ S นะ S ประมาณนี้ก็มีมาถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดค่ะคุณลูกค้าจ๋าสุดคุ้มอย่ารอช้าค่ะกับอีกหนึ่งรายการทำไมราคาประหยัดจัง
ค่ะ คุ้มมาก
สบายกระเป๋านะ
จ้ะ
5,500 บาทเท่านั้นตัวนี้สวยมากค่ะนาง
ค่ะ
เป็นเนื้อผ้าฝ้ายเบาบาง
เอาแต่หักแท้
แล้วก็มีลายปักด้านหน้า 5,500 บาทต้นทุนหลักสิบ16
จ้า
บาทค่ะคุณลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นนะคะ16 บาทเท่านั้น CF ได้เลยจ้า
ใช่ค่ะสวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะลูกค้าจ๋าน่าจะเป็นลูกค้าฝั่งเพื่อนบ้านเรานะคะสวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าจ๋าอุ้ยน่ารักนะ
ค่ะ
พับมาเป็นชั้นๆเลยชั้นๆตับๆข้อดีของงานรวมค่ะคุณลูกค้าจ๋าได้ทั้งแบรนด์รวมแล้วก็ได้ทั้งไซส์รวมนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนี้น้ำหนัก 45 โลค่ะลูกค้าจ๋าได้รวมทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ US ป้าตาฮักแท้เป็นปาดไหล่แบบนี้แล้วก็เป็นแขนแบบแขนตุ๊กตาแบบนี้ด้วยอยู่ในนี้ค่ะรวมเนื้อผ้ามาให้คละไซส์มาให้นะคะและที่สำคัญต้นทุนของเขา16
เป็นยังไงคะ
บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะ16 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะ
ป๊า ด คุ้มจริงๆลูกค้าดูความ 16 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นแบบนี้ต้นทุน 16 บาทพ่อค้าแม่ค้าที่ตามหางานแฟชั่นผู้หญิงนะคะลูกค้าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยนะในหนึ่งกระสอบรวมทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ US ค่ะลูกค้าจ๋าราคา 5,500 บาทคุณภาพเกรด A แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ประมาณการนะ 5-15% ค่ะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ ค่ะเอาไปต่อที่แบรนด์อีกสักหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เป็นของโอนาวีค่ะ
ค่ะ ทำไมน่ารักแท้
อุ้ยน่ารักจังตัวนั้นน่ารักมาเลยค่ะ
น่ารักแท้ลูกค้าจ๋าแล้วเป็นลายสก๊อตผ้าคอตตอนด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
สวยมาก
เป็นเนื้อผ้าฝ้ายเนาะสวยมากตัวนี้จะเป็นงานรวมนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าแต่ว่าหลักๆของเขาก็จะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะ เนื้อผ้าที่เบาบางใส่ง่ายใส่สบาย
ค่ะ
แต่ไม่ได้การันตีว่าเป็นฝ้ายล้วนหรือเปล่า ตัวนี้จะเป็นงานรวมนะคะแต่ว่าเท่าที่เราลือฝ้ายจะเยอะนะคะ
ค่ะ
แขนสั้นมีมาแขนกุดมีมาลายจุดมีมาลายเรียบๆโทนสีลายมินิมอลมีมา
ค่ะ
หรือจะเป็นโทนสีที่สดใส สีชมพูค่ะ คุณลูกค้าจ๋า
สีอะไรนะคะ
ชมพู
สีสวมพูไปกับ
สีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ค่ะ
สีส้วมค่ะอ่ะ
หรือว่าจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองหรือจะเป็นลายดอกลายจุดโทนหวานๆมาหมดค่ะ
ค่ะ
สุดคุ้มค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ คุณลูกค้าจ๋าราคา
5,500 บาท
5,500 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะเอามาต่อที่โอนาวีไซส์ M ค่ะสีเหลืองลายฮาวายไหมฮาวายลูกค้าเป็นลายแบบว่าลายดอกนะคะลูกค้าจ๋าสีเหลืองสดๆแบบนี้ต้นทุน16 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ CF ได้เลยชอบกระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะสายลุ้นเรามีเป็นกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งนะคะ
ใช่ ค่ะ เอาง่ายๆ จะรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ดีนะคะคุณ
ดีค่ะ
ลูกค้าจ๋าสินค้าของเรามีพร้อมจัดส่งนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะตัวนี้แขนกุดสีดำเป็นของแก๊ปค่ะลูกค้าจ๋าสีดำก็สวยนะลูกค้าอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าต้นทุน16 บาทสนใจ CF ได้เลยลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าที่ตามหางานแฟชั่นผู้หญิงแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยค่ะคละไซส์มาให้อยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะ F ได้ F นะคะหรือว่าจะเป็น่โทนสีดำเรียบๆแต่ว่าเป็นแบรนด์ค่ะ
ใช ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นแบรนด์ของโอนาวีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า 6 ท่านค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคุณพี่จ๋า
ค่ะ
กับรายการช่วงบ่ายวันหยุดของลูกค้าหลายๆท่านนะคะ คุณพี่ขาวันนี้หยุดหรือเปล่า คุณพี่จ๋าคุณพี่6ท่านตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรบ้างจ๊ะคุณพี่จ๋าวันนี้วันหยุดไหมคะคุณพี่จ๋าแต่ว่าอาจจะเป็นวันหยุดของลูกค้าหลายๆท่าน วันนี้บริษัทบัคของเราไม่หยุดค่ะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้านะคะ สามารถเข้ามาดูได้นะคะ เลิก5โมงเย็นนั่นเองนะคะ ลูกค้าจ๋าจะเป็นสะดวกวันอาทิตย์ก็ได้ วันเสาร์ก็ได้ วันจันทร์ก็ดี หรือจะเป็นวันพุธก็ได้ หรือจะเป็นวันพฤหัสบดีที่สดใส หรือจะเป็นวันศุกร์ก็ดี เอาง่ายๆ คุณลูกค้าจ๋าไม่มีวันหยุดนะคะ บริษัทบัคของเราเปิดทำการทุกวันนั่นเองจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์กดติดตามเพจของ BUC เราด้วยนะคะ ลูกค้าสินค้าของ BUC เรามีหลากหลายรายการนะคะ แต่ละวันเรามีรีวิวให้ลูกค้าดู2ช่วงด้วยกันนะคะ
เป็นช่วงค่ะ
ช่วงเช้าและช่วงบ่ายค่ะ
ช่วงบ่ายเป็นช่วงๆค่ะ
และลินหุยไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนั้นหมีแพนด้า
หมีแพนด้าหมีแพนด้า
แพนด้า
ไม่ห้าม
ไม่ห้ามไปด้วยกัน
ไซส์ค่ะไซส์อยู่ไซส์ M เป็นหลักค่ะคุณลูกค้าจ๋าจะอยู่ประมาณการไซส์
ค่ะ
M แต่ว่าตัวนี้เป็นงานรวมนะคะเราขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะคุณลูกค้าจ๋าไซส์ประมาณนี้นะจ๊ะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ใหญ่กว่านี้
จ้ะ
เรามีเป็นรวมแบบไซส์ L หรือไซส์ใหญ่ๆนะคะหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
big size นั่นเองนะคะตัวนั้นก็มีค่ะคุณลูกค้าจ๋าไม่ชอบไซส์ประมาณนี้เรามีเป็นไซส์ใหญ่ๆ
ค่ะ
หรืออยากได้เป็นแยกประเภทเนื้อผ้าเรามีนะคุณลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่ผ้าฝ้ายมีตั้งแต่ซิลชีฟองหรือหลากหลายรายการนะคะพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้จ้า
ใช่แล้วค่ะสวัสดีลูกค้ากันอีกรอบนะคะวันนี้ลูกค้าเหมือนตลาดหุ้นเลยค่ะพี่แอ๋ว
ยังไงจ๊ะ
ขึ้นขึ้นลงลงเมื่อกี้เดินไป10เมื่อกี้เดินไปอีก7เมื่อกี้เดินไปอีก8ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของ BUC เราด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดโปรดีๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าโปรหลากหลายของเรานั่นเองนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะสินค้าของ BUC หลากหลายรายการมากนะลูกค้าอยากดูรีวิวหมวดไหนนะคะลูกค้าสามารถพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะแต่ที่แน่ๆเด้อตัวนี้หมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋า
ยังไงจ๊ะ
CF ไปก่อนค่ะ 5,500 บาทคุณภาพเกรด A จ้า
ใช่ ค่ะอุ้ยหวานหวาน
ค่ะ
ลายเรียบๆลายมินิมอลลายสีน้ำตาลสีเทานะคะมีตั้งแต่สีเข้มสีอ่อนมีมาหมดเลยหรือจะเป็นโทนสายเดี่ยวน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเชิ้ตเชิ้ตนี่หมายถึงว่าจะเป็นแขนประมาณแขนสั้นแล้วก็3ส่วนเนาะแต่ว่าตัวนี้นะคุณลูกค้าจ๋าแขนยาวไม่ค่อยเจอนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แขนยาวจะไม่ค่อยเจอนะเขาเป็นแบบเป็นแฟชั่นก็ว่าได้นะคะอ่ะแขนประมาณนี้ค่ะแขนกุดก็จะเยอะๆนิดนึงแต่ว่าพี่ว่าใส่ง่ายนะเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราด้วยอากาศบ้านเราร้อนๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าเอารหัสนี้ไปขายได้เลยแล้วเนื้อผ้าของเขาก็จะออกโทนเนื้อผ้าฝ้ายเยอะๆด้วยอ่ะไปต่อที่แบรนด์อีกสักหนึ่งตัวตัวนี้เป็นของแกล็บค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าโทนสีมีคละมาให้เลยนะสีพื้นมีมาลายดอกมีมาค่ะลูกค้าจ๋าลายจุดลายสกอตนะคะมีคละมาให้เลยแล้วที่สำคัญเรื่องแบรนด์ก็มีคละมาให้ด้วยตัวนี้ H&M ค่ะลูกค้าจ๋า16 บาทป้าสวยอ่ะ
16 บาท
16 บาท
ราคาต้นทุนต่อชิ้น16 บาทขายจ้ะนางจ๋า
ใช่ ค่ะ เอาเป็นหนูกับขายหักเก่า6 9 7 9 8 9 9 9 100แต่ทางนี้ทางนั้นลูกค้าจะเอาไปคัดแยกดีๆเนาะคัดแยกออกมาค่ะตัวไหนเป็นแบรนด์ยี่ห้อลูกค้าก็ทำราคาได้เลยบางตัวไม่มีแบรนด์ยี่ห้อแต่เป็นทรงแฟชั่นลูกค้าก็สามารถทำราคาได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋า
เดี๋ย ว
สวยเลยเนาะ
น่ารักอ่ะ
ได้เลยอะแต่ว่าพี่ชอบแขนกุดจัง
อันนี้ข้างหน้าอยู่ไหน
ที่ว่าใส่ง่ายอะแขนกุดอุ้ยทำไมน่ารักจัง
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
อันนี้พี่ใส่ได้นะใส่ได้พอดีนะ
พอดีใช่ไหมคะ
ไซส์ประมาณ XL นะน่ะไซส์ประมาณ XL หรือว่าจะเป็นไซส์ L XL ใหญ่ๆอย่างนี้ก็มี
เอา อีกแล้ว
อุ้ยแฟชั่นมาเยอะนะ
แฟชั่นมาเยอะอุ้ยตัวนี้ปาดไหล่ ปาดไหล่แบบนี้ลูกค้าจ๋าแฟชั่นสวยๆยั่วๆอยู่ในนี้นะ16 บาทต่อตัวเท่านั้นต้นทุน16 บาทลูกค้าจ๋าแนะนำเลยใครที่ตามหางานแฟชั่นผู้หญิงแนะนำเป็นหมวดนี้ได้ค่ะราคาสุดคุ้มด้วย 5,500 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะพี่เจอเป็นมัดย้อม
สวยนะ
มัดย้อมก็ได้หรือจะเป็นก๊อตแบบนี้ก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นโทนสีเรียบๆนะคะตัวนี้เป็นแบรนด์ของแก๊ปด้วยนะคะตัวนี้ค่ะเป็นแบรนด์ของแก๊ปตัวนี้ก็น่ารักค่ะ
ค่ะ น่ารักอ่ะ
ได้เลย คุ้มมาก
อุ้ยสายเดี่ยวแบบนี้ป้า
ทำไมแฟชั่นเยอะจัง
แฟชั่นสวย
นางคะดูน่ารักมาเลยสีฟ้าสีฟ้าเรียบๆนะคะหรือว่าจะเป็นลายนอน
ค่ะ เอาของหนูลายดอกแบบนี้
อะดอกอีกสักหนึ่งตัว
แต่ว่าดอกแฟชั่นนะ
ดอกเขาก็ดอกแฟชั่น
ป้า
ตัวเองรู้ได้ไงเขาว่าไม่ดอกแฟชั่น <laughs> เริ่มจะไม่ได้มาด้วยกัน
เริ่มจะไม่ได้มาด้วยกันแล้วเริ่มจะไปด้วยกันไม่ได้แล้วนะคะ
เขียวบ้างค่ะเขียวเหนียวซาบอุ้ยน่ารักทำไมเขียวตัวนี้น่ารักจังแขนของเขาเป็นแขนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรแขนเป็นบัวบัวแขนเหมือนดอกบัวพร้อมจะทอด
ค่ะ ค่ะ ป้า ใช่ ค่ะพร้อมจะทอด
ใช่ค่ะ
คนละแบบกัน
คนละแบบ <laughs> อ่ะ
ป้าลูกค้า
ไปต่อค่ะคุณลูกค้าจ๋าแฟชั่นของเราหลากหลายนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า 5,500 บาทเท่านั้น F ได้ F กระสอบนี้นะชอบกระสอบนี้รีวิวอ่ะ F กระสอบรีวิวนี้ได้เลยนะคะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
จะบอกว่า
เอาไหม
ไปค่ะผ่านดีกว่าค่ะ
ชอบกระสอบนี้สามารถ CF ได้เลยนะคะจะดีอยู่แล้วว่า
CF ได้ จะดีอยู่แล้วเชียวเมื่อกี้นี้
จะจบไลฟ์อยู่แล้วว่า
อุตส่าห์ตั้งสติมาตั้งนาน
ตัวเองทุกคลิปเลยจะจบอยู่แล้วนะ
เอาถ้าไม่พลาดนี่คือไม่ใช่นางนะ
ไปต่อค่ะคุณลูกค้าจากกับแบรนด์ของเราโอนาวีค่ะ อุ้ยแบรนด์ก็หลากหลาย
วิแบรนด์ไม่พักเลย
เนาะแบรนด์ก็หลากหลาย
ใช่
แฟชั่นก็จัดเต็ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาก็สุดคุ้ม
ค่ะ
คุณภาพก็เกรด A
เกรดเอค่ะ
คุณลูกค้าจ๋ามีที่นี่ที่เดียวมีที่บริษัทบัคของเราที่นี่ที่เดียวซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะค่ะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าจะซื้อ
ค่ะ
20,000 เพื่อจะได้ส่วนลด 1,000 บาทก็ได้นะคะเราได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะที่พี่แอลพูดมาลูกค้าฟังทันไหมคะพี่แอลค่ะ
หยอกหยอกลูกค้า
หยอกหยอก
ลูกค้าบอกว่ารู้ทุกคลิปอยู่แล้ว
แต่หนูว่าลูกค้าเข้าใจเรานะ
เหรอ
ใช่หนูว่าลูกค้าฟังทัน
เหรอ
ลูกค้าฟังทันลูกค้าเข้าใจไม่ว่าจะใครรีวิวลูกค้าคือรับฟังได้หมดเลย
รู้แล้วว่าเราจะพูดอะไร
ใช่
อันนี้คือหยอกๆค่ะคุณลูกค้าจากฟังไม่ทันยังไงนะคะสามารถทักหาแอดมินโดยตรงได้หรือว่าเบอร์ที่หน้า Facebook ค่ะณตอนนี้เลยกดโทรได้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าหลากหลายช่องทางนะคะสามารถติดต่อเราได้นะคะหรือเบอร์โทรได้ทุกท่านค่ะคุณลูกค้าจ๋าหรือชอบถูกชะตาเอาไปวัดดวงแล้วว่าดวงผูกกับเบอร์อะไรก็สามารถนะคะสามารถนะคะเบอร์ตรงนั้นนะคะสามารถ
083
add ไลน์ได้2477ในเบอร์สวยนะคะเบอร์สวย
083เบอร์สวย
เดี๋ยวตากล้องบอกว่าเอาบ้าง
เดี๋ยวตาเอาแล้วก็คือเบอร์เราสองคนแล้วก็เบอร์ตากล้องคนละสามตัวรวมกัน
ค่ะ รวมกัน
<laughs> ลูกค้าถูกชะตาเบอร์นี้
ไอหยอกคุณลูกค้าจ๋าลูกค้าบอกหยอกตลอด
ยอกตลอด
แต่ว่าบอกอีแกไม่เล่น <laughs> เอาสายเดียวเซียวสลุดค่ะสายเดียวเซียวสลุดค่ะเนื้อผ้าเบาบางกับเนื้อผ้าคัตตอนของเราต้นทุนอีกสักครั้งค่ะ
ค่ะ 16 บาทค่ะ
ต้นทุนอีกสักทีค่ะ
16 บาทจ้า
ต้นทุนอีกสักรอบค่ะ
16จ้า
ต้นทุนอีกสักแป๊บ
16จ้า
ยังพูดไม่จบเลยค่ะเป็นแขนกุดสีดำ
ค่ะ
ดำได้เรียบดีสดใสก็ได้ค่ะคุณลูกค้าจะเอาง่ายๆมีขามาอยู่ในนี้หมดแล้วไปอีกสักหนึ่งแบรนด์ค่ะคุณลูกค้าจับแบรนด์ของโคลัมเบียจ้า
ป้าแต่พูดถึงแบรนด์
ป้าแบรนด์หลายหลาย
แบรนด์เยอะมาก
แบรนด์เยอะมากอันนั้นเดี๋ยวนะอันนี้ก้อนนี้ให้ลูกค้าไปเลยค่ะ
ไปเลยใช่ไหมคะอุ๊ย
เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้น
รุดแล้ว
ลูกค้าจะอยู่เหนืออยู่ใต้
ค่ะไปเลย
อยู่อีสานอยู่ภาคกลางอันนี้เราขออนุญาตมัดนี้ไม่ไหลมัดนี้ก็ไม่ไหล
แบบนี้ มัดนี้
มัดนั้นก็ไม่ไหล
สรุปว่า
ไม่ไหล
ไม่ไลฟ์อุ๊ยแต่มัดนี้สีสวย
โชว์ ไม่สวยสวยไม่สวยไม่รู้สวยโชว์
สวย
สวยสวยไม่สวยเราไม่รู้เราให้ลูกค้าไปลุ้นนะคะคุณลูกค้าจากเข้ามาเป็นมัดมัดชั้นๆตับๆคือความเรียบร้อยแต่ว่าถ้าซื้อ
ไปเลยค่ะ
packing กระสอบอื่นมัดไหมมัดไม่มัดเราไม่ได้การันตีแต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจกระสอบนี้คือมัดมาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่เวลาเราขนส่งเราไม่สามารถมัดกลับคืนให้ลูกค้าไม่ได้เพราะว่า
มัดอะไรนะคะ
เรา หรือของลูกค้าแล้ว
จ้ะ
เน้นย้ำค่ะคุณลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยป๊าด
ปาดไปแบบนี้เลยนะ
นาง ดูดอกดอกแล้วเป็นผ้าฝ้ายอ่ะไซส์ประมาณไซส์
อุ๊ย ค่ะ
L นะคุณลูกค้าจากก๊อตบ้าง
ไม่ยอมแพ้ค่ะ
ปุยก๊อตปาดไหล
ปาด
ก๊อตปาดไหลค่ะก๊อตปาด <laughs> ก๊อตปาดไหลนางช้า ก๊อตปาดไหลแบบนี้ก็มีค่ะคุณลูกค้าจากไซส์ประมาณไซส์
มีค่ะ
XL นะคะอุ้ยงามเด็ดนั่น
ปาด อันนี้ลายทางปาดไหลพี่แอวก๊อตปาดไหล
ลายทาง ที่สายเดี่ยวสายเดี่ยวแบบว่าเป็นโชว์แขนค่ะคุณลูกค้าจะโชว์แขนปาดไหล่นะคะหรือว่าจะเป็นโทนเรียบๆนะคะสีสวยแบบนี้ก็มีนะคะ
ปาด ค่ะ ใช่อุ๊ยตัวนี้น่ารักมากเป็นลายสก๊อตแขนตุ๊กตาอันนี้ไหนหน้าอันนี้ไหนหลัง
อุ้ยน่ารักจัง
อันนี้หน้าไหมคะโชว์อกแบบนี้ด้วยอ่ะหรือว่าข้างหลัง
แต่ว่าใหม่จริงนะใหม่สะอาดมากนะ
หรือว่าข้างหน้าตัวนี้โอนาวีด้วยนะคะลูกค้า
ลูกค้าบอกว่าไปเถอะ
ไปเถอะคือแบบว่าสวยจริงลูกค้าโชว์อกด้วยอ่ะอุ๊ยกระสอบนี้จะไปจังหวัดอะไรอำเภออะไรตำบลอะไรลูกค้าจ๋าบ้านเลขที่เท่าไหร่มีหมู่ไหม
บ่มีหม
บ่มีหูมู่
มาผู้เดียว
บ่มีไผเล่นน้ำ
ผู้ใดเล่นน้ำอ่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะคุณลูกค้าจะ
โอนาวีค่ะ
เรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นรวมนะคะคุณผู้หญิงนะตัวนี้เป็นงานรวมงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า300 ถึง 350 ชิ้น
สาม
ตกต้นทุนต่อชิ้น 16 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบักได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อค่ะมี Line Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางนะคะ เป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ